เอ้ย SanMinifarm สวัสดีครับเอ้ย มือนึงครับนะปล่อยงัวช่วงนี้ต้องรีบทายครับนะ บรรยากาศนี่แหละสายๆเก้าโมงครับเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อืมนะครับ ที่สเกิร์ตเรา มาสาวที่สเกิร์ตเขา มาอยากยางเอ้ย ปล่อยอิงอยู่ เอ้ย เอ้ย ไอหนึ่งกับย่างหนึ่งครับเอ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย อืมอืม เอ้ย เอ้ย หัวฟังนี่ล้อมเรียบร้อยนะครับสวนผลิตนะ สวนของดาวเอ้ย ก็ เอ้ย เอ้ย ยังมาอยากกี่อยู่ครับนะว่าอยากย่าง อากาศร้อนนะครับช่วงนี้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ อากาศร้อนมากเลยนะครับประมาณเที่ยงนี่ขึ้นอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบองศาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ว่า เมื่อวานนี่เป็นเลาะเบิงบันเลียงครับบ่มีครับเนาะ ทางป่าทางมูลบ่มีเลยทางทงทางนี้ก็ไถกันหมดแล้วนะเหลือน้อยๆครับนะแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นทุ่งกว้างครับนะมีฟางเนี่ยเศษฟางในหน้าเนี่ยซึ่งเอ่อหญ้าในคันนาเนี่ยซึ่งหญ้าจะเหี่ยวแห้งก็ อ่าพอได้กินมันกว้างครับนะพื้นที่กว้างอากาศร้อนมันก็เซาห่มไม้ได้อยู่แต่ว่าถ้าไป ป่าทางมูลช่วงนี้ก็ อ่าอาจจะ อบอ้าวครับแล้วก็ บ่มีทีเลยครับนะ บ่เลี้ยงนี่น้อยแห้งครับเนาะ มันมีหน้าปังมันส่วนหลายนะมันได้ไกลน้ำเอ้ย เอ้ย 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 เออ จอดไล่จังไดดี นั่นก็ ขอก ไอ้สุพรรณครับนะ ในขอกในนาเพิ่นแปลงเลี้ยงในนาเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ไปเลย ไปไปไป เอ้ย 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 อันอันอัน เอ้ย เอ้ย ไปเลย เอ้ย ล่างครับด้านล่างครับมีหญ้าอึดโอ้ เลี้ยงน้ำเนี่ย <laughs> เลี้ยงได้ของที่เมิดบ่หญ้านี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กับสวนแตง เฮ้ย หญ้ามืดครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลงมายัง โอ้ ว่านี่ไปเลาะครับนะ ไปเลาะเบิ่งที่เลี้ยงแล้วบ่มีครับนะ ก็เลย จำใจต้องมาทุ่งคือเก่าครับนะ ไปเลยทุ่งคือเก่าแต่ว่ามาต้องมาออกมา เบิ่งดูกว่าเก่าครับเพราะว่า เพิ่น ไปหาของเข้าบ้านครับสิ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วครับบ่มีบ่อนกินครับนะ ขึ้นคันนาได้ก็ย่างไต่คันนามีหญ้าแหน่แห้งๆก็ ไต่ไปไต่มาตกทีบใดครับนะไปทั่วทีบครับนะ หมู่บ้านนี่เกือบเข้าบ้านครับนะเข้าบ้านจะมีของนะครับนะมี ไปฝากที่แม่แม่พันธุ์เลี้ยงนะครับนะ ทางน้องยามาทางพุ่นครับปลาทำมูล ปลาล้อมมูลครับแม่พันธุ์ เลี้ยงกับไปทางพุ่น จะให้ อันตรายครับมีเขาหน้าปังครับนะมีของมีสวนมีสวนเพิ่นนะนะ เฮ้ย ลงมากินด้านล่าง สมโชค ข้างหลัง มักแยกออกมาครับเอ้ย ลงไปตัวที่ผ้ามูแวะครับนะ เฮ้ย กำลังจะคืนมาบ่มีหยาก็คืนไปเลยครับนะครับสมโชค เฮ้ย เหี่ยวครับนะนี่ขนาดเก้าโมงนะครับเนี่ย เก้าโมงยังเหี่ยวขนาดนี้ครับเที่ยงดิ เบิ่งบ่ได้ครับเบิ่งบ่จืดครับ เหี่ยวแห้งเลยครับนะ เบิ่งบ่จืดเลยเที่ยง อากาศก็ร้อนพร้อมแล้วครับนี่เห็นบ่ กล้องที่เราถ่ายนี่ก็ร้อนมือแล้วครับนี่ อาจจะตัดไปอีกครับนะเป็น จำว่านี่ก็บ่ได้ทำคลิปนะบ่ได้ถ่าย ร้อนอากาศร้อนนำ นี่ครับ ตรงที่ฉีดยาลดแล้วครับนะ หายบวมแล้วหายอักเสบแล้ว แล้วแม่บุญโฮม ต่อไปก็คงจะต้องระมัดระวังครับเนาะต้อง เอ่อ จับล็อกดีๆครับเนาะอย่าให้เพิ่นดิ้นได้ครับ ฉีดต้นข้อไปแล้วกันนะครับเนาะไปเปลี่ยนบอลฉีดนะ ถ้าเป็นฉีดในซอกก็ ต้องเบิ่งดีๆครับในซอกบางบางที่มันจะว่าเอี่ยวตัวเป็นช่องเข้าไปนี่ก็ มันฉีดยากครับแต่ฉีดได้บ่มีปัญหาครับเนาะ บ่เอ้ย เขาเอ้ย เอ้ย แมวหวีมันน้ำก้นครับเฮ็ดให้ เพิ่นบ่อยากย่างครับมีหมู่ครับ เพิ่นบ่อยากย่าง มีหมู่น้ำก้นเพิ่นเลย บ่ค่อยย่างครับท่าหมู่ เอ้ย นั่นเผลอบ่ได้ครับ เอ้ย เผลอลงไปข้างล่างครับ เผลอปูแปะปั๊บครับ เวลาก็ลงไปด้านล่างไล่ยากครับบ่แม่นหยัง เอ้ย เอ้ย แวะกินแล้วก็ไล่ยากครับ กินแล้วก็ตันทางกันครับมีหญ้ากินแล้วก็บ่ยากครับ เอ้ย ช่วงแรกนี่บ่ให้แวะครับนะ นี่ก็สิไปลงซ้ายบัดนี้ก็สิยากนะครับบัดนี้ เอาเอาละ เริ่มมีปัญหาขึ้นบ่ สี่แล้วครับถ้าไล่บ่พร้อมกันครับเพิ่มแป๊บเดียวครับ ก็จะแยกก็บ่มาครับ ทางพุ่นบ่มา เอ้ย กิบฮอสิได้ทำตัวบ่ครับ สิบ่ได้ลงไปไล่ซ้ายขวาบ่ครับ เอ้ย น่ะ ขาดไปเรื่อยเอ้ย ขาดไปเรื่อยๆครับหยุดเรื่อยๆ เฮ้ย เอ้ย จ่าฝูงครับจ่าฝูงของไล่ขึ้นมาครับนะ เอ้ย นั่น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  เอ้ย เอาละมา เอาขึ้นมาให้ได้ครับ เลยบอกมานํครับ จะ บ่ได้ลำบากจากของครับนะ <sighs> ได้ขึ้นมาอยู่ครับแต่ ปุ่น โซนหลังครับโซนหลัง นี่ก็ต้อง ตีหายจักหน่อยครับนะ ไปครับ จักหน่อยเอ้ย ตีแล้วครับ เอ้ย เฮ้ย พอไปด้านหน้าเนี่ยเพิ่นจะไปได้แล้วครับถ้าเพิ่นจะเลี้ยวลงเพิ่นก็ย่างไปได้แล้ว เพิ่นหูจุดแล้วเฮ้ย เฮ้ย ย่างเร็วๆ ต่อแตะต่อแตะ เอ้ย ก่อนคำเฮา ซาเสมอ บ่มีแล้วครับหญ้าบ่มีแล้วไถเห็นบ่ครับ ไถกันจัง ในเวลาทำนานะครับนี่ ปกตินี่ สองสามปีหลังมานี่ ประมาณวันที่สิบนี่ก็หว่านแล้วครับเนาะ วันที่สิบเมษาก็เริ่มหว่านกันแล้ว ปีนี้อาจจะหลังสงกรานต์นะครับเบิ่งแล้วเบิ่งลักษณะ แต่ละหน้านี่หลังสงกรานต์จะหว่านครับนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บุญโฮมครับ เฮ้ย จัดสุดใหญ่ให้บุญโฮม เฮ้ย เฮ้ย ว่านี่ ปล่อยอยู่บนเดียวกันกับวันนี้ครับไปลงพุ่นแล้วแต่ บ่ไปครับเมื่อวาน ไปน้ำควายไปเจอควายครับเขาไปดงครับ สิบสาม ลบหอน เด็กๆฮัลโหล เฮ้ย อันย่างเขามาอย่างนี้ย่างไปพุ่น เอาไปพุ่นไป ไป ไปด้วย จ้าครับเอ้ย กระทะลูกครับ หนึ่งเผาเอ้ย เฮ้ย เอ้ย นี่ถึงรอเบิ่งสักพักนะครับว่ามีควายบริเวณนี้อาจจะบ่เข้าไปทางด้านขวานะครับนะ ว่านเขาไปดง ไอ้ไปพุ่นอยู่บ่ เฮ้ยมาเด้อไป ไปพุ่นบ่ได้เด้พุ่นเขาหมู่บ้านเขาฮอดพุ่นไหม
ไผ
งัวผมแล้ว มันมาได้จังใดบุ เกือบฮอดวัดป่าวะ เอาของหน่อยเด่น ตัวใหม่มันน้ำพ่อค้างไปหลายมือครับ เอาเอา เอาขึ้นได้ปะนั่น โอ้เก่งครับเก่งโอ้ขึ้นได้เสยครับ ขึ้นได้เสยขึ้นได้เสย แต่ว่านี่ฝูงนี่นี่ได้เวลาในกลับเลยนะครับเนาะ บ่ได้เกี่ยวครับสี่โมงกลับเลย ของน้อยของน้อย ผู้คือแม่นี่
แม่
โอ้หมันแต่นี่ สมหลอดบ่
บัว งัวพ่อใหญ่น้อย
โอ้ คืออยู่ครับ ขี้ลายอยู่ ขี้ลายตัวอยู่ นั่นบ่แม่เพิ่นยางน้ำกลนนั่นบ่
ไผ
แม่เพิ่นตัวใดตัวนี้บ่
พูนแม่นี่แม่ตัวนี้
โอ้ให้ลูกคืออีตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะมื้อนี้ไปนำ แม่วีคือเก่าครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ